สี่สิบเจ็ดเราจะด้วย
เชิญสักการบูชาบวงสรวงขอพีรธรรมโม นำศรัทธาจากคณะญาติโยม
ที่เจ็ดนะครับแม่ตะเคียนสามพี่น้อง แล้วก็จุดที่แปดนะครับเป็นพระ นะครับ หรือว่าจะร่วมสร้างห้องน้ำนะครับ อันนี้แล้วแต่เราได้เลย
ได้ใช่ไหมเอาถ้าพูดเพี้ยนแต่ออกเขมรด้วยมันก็เพี้ยนไปใหญ่
ได้ยังพลอย เอาให้เห็นเลยเนี่ย ร้อนป่ะพลอย
ฮะ เอออาตมาทำใจอยู่เป็นอาทิตย์น่ะ แกไม่อยากโชว์ ไม่ใช่ทางของแก แกจะกฐินนู่นแหละถึงจะเทศอีกทีนึงให้ลูกน้องได้เงินใช้ช่วงเข้าพรรษา นะไม่อยากแย่ง นะเอาจากหนังสือ อยู่รถ พลอยทำมาหมดแล้ว เจดดูที่พี่เขากลับหรือยังเจด เออถ้าอยู่ให้มาทานข้าวก่อน โดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระอาจารย์สมโชค คัมภีรธัมโม พร้อมด้วยคณะสงฆ์และคณะศิษยานุศิษย์
นะครับ มาเที่ยวนะครับ มาทำบุญนะครับ แวะมาพักผ่อน นะครับ อย่างคำชะโนดอีสานใต้ นะครับนะครับตรงโต๊ะตรงนี้ได้เลย นะครับเดี๋ยวนะครับ ถ้ายังไม่เขียนผ้าแดงนะครับเนี่ยกินลูกชิ้นก่อนได้ก็กลางวันแล้วนะครับเผื่อหิวข้าวนะครับเนี่ยเขียนไปกินไปก็ได้นะครับ
รวมจะเป็นลายดอกลำดวนนะฮะซึ่ง นะครับ อันนี้คือ ต้นลำดวนก็คืออยู่ตรงนี้เลย
นะครับลูกชิ้นสวัสดีครับ อันนี้ขึ้นไหว้พระข้างบนแล้วเนาะ
นี่ครับนี่คือต้นลำดวนนี่ก็ต้นลำดวนนะครับต้นลำดวนทั้งหมดเลย
นะครับเอาดอกไม้บายสีกันได้เลย จี้จ๋านะครับ
อันนี้ก็จะเป็นดอกที่ต่างว่าเหมือนกับเป็นลายพระนุ่งพระสิ้นของท่านนะครับ
ดอกไม้จะหมดแล้วนะครับครับเห็นต้นกระบอกไหมครับฝั่งนู้น เลยนะครับ นะครับ แล้วก็
อุดมพนารามเราเนี่ยชื่อเดิมจริงๆก็คือชื่อว่าวัดบ้านลุมพุก นะครับสร้างมาคาดว่าน่าจะก่อนปี สองพันห้าร้อย นะครับแต่ก็ ยังยังไม่ค่อยเจริญนะครับก็ผ่านผ่านมาก็มีเจ้าอาวาสมีหัวหน้าที่พักมาดูแลก็หลายหลายรูปนะครับแต่เอารุ่นอาตมาคือมาเมื่อปี สองพันห้าร้อย สามสิบสี่ นะครับมาตอนนั้นมาบุกเบิกก็วัดยังไม่มีอะไรเลยนะครับก็โดยที่มาของชื่อนะครับลุมพุกเนี่ยมาจากถ้าเป็นภาษาเขมรเนี่ยมันจะเขียนว่าอ่านอ่านว่าลุมปะกะ นะครับลุมปะกะเนี่ยแปลว่าชุมเสือหรือชุมโจร นะครับอาจจะเป็นด้วยภูมิประเทศในสมัยนั้นนะครับที่เป็นป่าเขารกชัดทางด้านนะครับแถวๆนี้หลังอาตมาเนี่ยองค์ปู่ศรีสุทโธย่าศรีปทุมมาเนี่ยจริงๆอาตมาเริ่มต้นแรกๆเนี่ยคือไม่ได้มีเจตนาจะสร้างพญานาค ครับจะสร้างแค่น้ำตกแล้วก็ปรับปรับภูมิทัศน์หน้าศาลาเฉยๆแต่อันนี้ว่าพอดี สร้างน้ำตกไปได้ประมาณสักสองเดือน ก็อยู่ๆก็นิมิตเห็นถึงหลายครั้งนะเป็นครั้งที่สองที่สามแล้วที่ที่นิมิตเห็นพญานาคองค์นี้นะครับแล้วถ้าจะท่านจะมากันสององค์แล้วก็จะเลื้อยเกี้ยวพันกันนะครับก็ลำตัวยาวประมาณสักสามสิบสี่สิบเมตรเราก็เลยเอาทำไมถึงมาให้เราเห็นอีกเนาะอยากจะให้เราสร้างหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็เลยรุ่งขึ้นมาอาตมาก็เลยมาจุดธูปร้อยแปดดอกตรงด้านหน้าเนี้ยนะครับว่าถ้าสมมุติว่าท่านต้องการให้อาตมาสร้างกายหยาบของท่านเนี่ย ยังไงก็ขอให้มาบอกด้วยนะว่าจะให้สร้างองค์ไหนเพราะว่ามันมีสี่ตระกูลห้าตระกูลคืออาตมาสร้างไม่หวัดไม่ไหวหรอกแปดองค์สิบองค์เนี่ยขอแค่พระเอกนางเอกสององค์ก็พออันนี้ก็อยู่ๆก็เลยมันความรู้สึกมันขนลุกแล้วก็แวบขึ้นมาเลยว่าเป็นปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมานะครับแล้วก็คำว่าคำชะโนดอีสานใต้เนี่ยมันก็ผุดขึ้นมาณตอนนั้นเลย